สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน พุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้จะตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสงงูเล็กนะครับสีที่ใช้ดึงดูดโชคลาภการเงินในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงสีที่ดึงดูดความรักวันนี้จะเป็นสีเทานะครับผมสีที่ห้ามใช้นะครับ สีที่เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงจะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้มสีที่ห้ามใช้วันนี้ก็จะเป็น สีชมพูนะครับเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่ เลข2เลข4เลข9เลข5เลข8เลข6และเลข1นะครับสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ใครชมจนจบกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่า ขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่599 บาทสำหรับท่านที่อยากจะดูแบบว่า เต็มดวงนะครับพื้นดวงและ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ไพ่ยิปซีในการเจาะดวงนะครับ โอเคท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับนะ ว้าววันนี้ได้ไพ่2เหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับ วันนี้งานเก่าๆก็กำลังจะวนเวียนกลับเข้ามานะครับสิ่งดีๆก็กำลังดีขึ้นแต่คุณต้องใช้ความสามารถนะพอสมควรนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้เป็นเงินหมุน นะครับยังไม่ใช่เงินเก็บสุขภาพนะวันนี้แข็งแรงนะครับ ให้มันออกกำลังกายบ่อยๆความรักคนโสดวันนี้ คนเก่าๆกำลังจะกลับมานะครับความรักเดิมๆกำลังจะกลับมาคนที่มีคู่วันนี้ นะครับ คุณอาจจะต้องพูดคุยกันบ่อยๆในเรื่องของความรักเพราะว่านะคุณมักจะวนเวียนวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะครับให้ไหว้พระปาง ถวายเนตรนะแล้วก็ขอพรนะครับจากองค์พระพิฆเนศนะครับเพื่อที่จะเสริมโชคลาภการเงินให้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ โอ้โห The Hangman วันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะมีเรื่องเครียดๆนะครับ ต้องคอยแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นอาจจะต้อง คิดกลับด้านแล้วค่อยๆแก้กันไปการเงินก็เช่นกันวันนี้เก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนเพราะว่ามักจะมีความเสี่ยงสูง สุขภาพระวังเรื่องเครียดๆเรื่องปวดหัวไมเกรนนะครับความรักคนโสดวันนี้นะคุณยัง เข็ดอยู่กับความรักที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้เปลี่ยนบทเรียนให้เป็นพลังนะครับนะไปต่อได้นะครับผม คนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับนะอาจจะต้องหมั่นพูดคุยกันบ้างมีปัญหาต้องปรึกษากันอย่าเงียบอย่าคิดอยู่คนเดียวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับนะนั่งวิปัสสนากรรมฐานจะได้ช่วยเสริมดวงแก้เคราะห์แก้ชะตาได้นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ The Moon วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้จนบางครั้งคุณเป็นคนที่มโนเก่งคิดไปเองเยอะแยะมากมายการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินมักจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องเครียดนะครับอยู่เสมอสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความคิดเยอะนะครับความรักคนโสดนะวันนี้ความรักยังไม่ค่อยเปิดเผยยังไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาพัวพันคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นมักจะเกิดจากการคิดไปเองมโนเก่งนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าให้ไปถวายแสงสว่างนะครับเนาะไปอาบน้ำมนต์นะครับ เพื่อที่จะได้เปิดทางเปิดชะตาของเราให้ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนวันนี้ได้ไพ่ The Temperance กิจการงานของคุณนั้น นะวันนี้ความ สำเร็จกำลังจะเข้ามามีผู้ใหญ่มาหนุนนำการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือและอุปถัมภ์นะฮะเงินช้านิดนึงแต่มาแน่นะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ดูในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ นะความรักคนโสดนะครับวันนี้นะจะมีผู้ใหญ่เป็นพ่อสื่อแม่ชักนะฮะชักนำมาให้คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักในครอบครัวก็จะดีขึ้นดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับเพราะว่าเป็นไพ่พระสังฆราชเนาะท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ สามไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นวันนี้มาดีเลยนะครับงานมีการต่อยอด มีการปรับตัวที่ดีการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินมักจะได้รับเงินเงินทองทองเข้ามาพอสมควรนะครับผมต้องช้าๆนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับกับการทำงานต้องพักผ่อนแล้วก็ ผ่อนคลายบ้างนะครับ ความรักคนโสดวันนี้นะครับความรักช้าๆนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมีโอกาสที่จะนะอัปเดตความสัมพันธ์ได้ดีนะคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะฮะคุณอาจจะกำลังมองหากิจการหรืออะไรสักอย่างที่ร่วมลงทุนหรือทำด้วยกันนะครับนะวันนี้ ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะครับอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเพื่อเป็นการเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวคุณเองท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับวันนี้ได้ไพ่ สามไม้เท้าอีกแล้ววันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยๆวางแผนนะฮะงานมาดีการเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้เงินจะมาช้านิดหนึ่งนะครับต้องใจเย็นๆนะครับงานแต่ว่านะมาแน่ๆนะครับสุขภาพนะวันนี้หมั่นออกกำลังกายนะครับนะค่อยๆดูนะค่อยๆออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้นะความรักมีโอกาสที่จะอัปเดตความสัมพันธ์ได้ดีคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้น จะคลี่คลายนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ที่ดีครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับสวดมนต์กันเยอะๆนะครับวันนี้นะเราอย่าลืมไปถวายสังฆทาน มียามี พวกไม้เท้าก็จะดีท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับวันนี้ได้ไพ่ The Star วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับเป็นไพ่แห่งการ เปลี่ยนแปลงเป็นไพ่แห่งความหวังเพราะฉะนั้นวันนี้งานมาดีนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะการลงทุนต้องหวังระยะยาวนะครับหวังระยะสั้นไม่ค่อยได้ สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะครับวันนี้ถ้าคุณวางใจนะสวรรค์จะดลบันดาลความรักให้เข้ามาหาคุณเองคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนมุมคิดบ้างนะครับ มองเห็น ความ เห็นอกเห็นใจกับแฟนของคุณบ้างก็จะดีนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็สวดมนต์กันเยอะๆนะครับวันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับนะที่มาเป็นกำลังใจให้กับคลิปของอาจารย์วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ